ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีทุกท่านนะครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับกับเลขเด่นโอสายลุยนะครับผม มาพบกันในวันจันทร์นะครับผมวันที่3มีนาคม 2568 นะครับ งวดนี้ก็จะให้ช้า นิดนึงนะครับผม ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นการพนันนะครับ ก็เดี๋ยว งวดนี้เราจะมาดูกันว่าจะมีเลขอะไรให้เพื่อนๆได้รับชมบ้างครับ งวดที่แล้วก็กราบประทานขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่างวดที่แล้วไม่เข้านะครับก็เข้าแต่เลขเด่นนะครับผมเด่น5นะครับเข้าแต่เลขเด่นเด่น5นะครับ ก็ยังเข้าเลขเด่นนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดู งวดของวันที่16มีนาคม68กันเลยนะครับ โอเคครับผม งวดวันที่16มีนาคม 2568นะครับ เลขเด่นโอสายลุยมาแล้วนะครับผมในงวดนี้ ก็ เลขเด่นในงวดนี้ก็จะให้เป็นเลข6นะครับ ให้เป็นเลข6นะครับงวดนี้เด่นรูด6นะครับ3ตัวก็จะมีชุดเดียวเหมือนเดิมครับ066นะครับผม2ตัว4ชุดเหมือนเดิม62 65 60 66นะครับ แต่งวดนี้ตัวเด่นก็คือ66นะครับชอบตัวไหนลองเลือก ไปเสี่ยงลอตเตอรี่สักใบ2ใบนะครับผมใครชอบตัวไหนก็เอาเลยนะครับ อันนี้เป็นเพียงแนวทางให้เพื่อนๆได้รับชมเท่านั้นนะครับ ก็ไปหาเลขหาแนวทางมาให้เพื่อนๆนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการเข้ารับชมทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับในการติดตามช่องโอสายลุยกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ ก็งวดนี้ก็ขอให้เพื่อนๆเฮงๆปังๆร่ำรวยทุกท่านนะครับขอให้เข้า3ตัวตรงตรง3ตัวล่าง และขอให้เข้ารางวัลที่1ด้วยนะครับในงวดนี้เฮงๆปังๆนะครับ สาธุสาธุขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม ปังปังร่ำรวยครับสาธุ